พาชมมุมไม้มงคลหน้าบ้านนะคะ นี่คือหน้าบ้านนะคะ เปิดประตูบ้านออกมาเนี่ยเราจะพบไม้มงคลทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะนะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมาหันออกหน้าบ้านนะคะ คือกวักมรกตนะเน้นที่กวักมรกตนะคะเนี่ยก็ปลูกไว้นี่คือรุ่นลูกนะคะ ซึ่งเราขยายพันธุ์มาเอากิ่งมาปักๆนะคะมีสีแดงปนนิดหนึ่ง <laughs> อโกนีมาค่ะ ลูกเขาเอามาซื้อมานะฝั่งนี้จะรวมไว้หลายชนิดมากเลย ล้วนแต่เป็นไม้มงคลทั้งสิ้นทุกอย่างมีความหมายในทางที่ดีนะคะ อย่างเช่นนี่ รวยไม่เลิกนะคะ อันนี้ลิ้นมังกรค่ะ นี่เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการพูดนะคะ การเจรจา ต้องมีลิ้นมังกรไว้หน้าบ้านนะคะ นี่บันไดเศรษฐีค่ะ บันไดเศรษฐีนี่เราก็ขยายพันธุ์มานะคะ ต้นแม่เขาว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ มีเยอะเลยนะคะ วาสนาค่ะในวาสนา แล้วก็เงินไหลมา อันนี้คือเงินไหลมาพันด่างชมพูนะเอ้ยพันด่างขาวนะคะ อันนี้คือพันด่างขาว อันนี้เราซื้อต้นเข้ามาจาก แอป Lazada 20 บาท เราซื้อมาต้นละ 20 บาท เอามาใส่ทางไว้แล้วเขาก็เริ่มโตแล้วค่ะ อยู่ในบ้านก็มีนะคะ เงินไหลมา ส่วนพระเอกก็คือต้นนี้ค่ะ เงินไหลมาเหมือนกันแต่เป็นพันห้าหูนะคะ เป็นพันใหญ่ค่ะ พันใหญ่ อันนี้สำหรับอะไรอะเพื่อเงินก้อนใหญ่ เอาง่ายๆเพื่อเงินก้อนใหญ่ค่ะถ้าอยากจะมีเงิน100 ล้าน เงินหลักล้านอะเอาง่าย10 ล้าน5 ล้าน10 ล้าน100 ล้านนะคะต้องปลูกพันธุ์นี้นะคะ เราก็ปลูกไว้กับต้นวาสนานั่นแหละนะคะแล้วก็เอาลูกเขามาไว้ตรงนี้ อันนี้คือลูกต้นแม่อยู่นู้นนะคะ ส่วนเงินไหลมาเนี้ย พันห้าหูเนี่ยพันใหญ่เนี่ยเราตัดกิ่งเอาไปไว้ในห้องพระด้วย เราใช้บูชาพระให้เป็นหลักของการบูชาพระเลยค่ะ วิธีการคือเนี่ยค่ะ ตัดตรงกิ่งตรงเนี้ยที่มันเป็นยอดๆแบบนี้ค่ะ เอาไปใส่ไว้ในห้องพระ นะแล้วเขาก็จะเติบโตอยู่ในห้องพระด้วยส่วนหนึ่ง อันนี้คือมันมีผลมากเลยนะคะ ที่เราทำมาเนี่ยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยการเงินจะคล่องมาก นะคะ เราขายของออนไลน์จะได้ลูกค้าที่ดี โอนง่ายโอนไวค่ะ พอทักมาแจ้งราคาปุ๊บโอนปั๊บของยังไม่ไปเลยค่ะ ลูกค้าเราเนี่ยจะโอนเงินก่อนทุกรายนะคะ 100%ทุกรายค่ะ เพราะอะไร <laughs> เพราะเรามีเงินไหลมาพันใหญ่ นะทั้งอยู่ที่หน้าบ้านทั้งอยู่ในห้องพระใช้บูชาพระด้วย นี่ก็มีค่ะนี่อันนี้ก็ขยายพันธุ์มาแตกกิ่งมา จากต้นเดิม กิ่งเดิมอ่ะเราได้มาแค่ประมาณ2 คืบประมาณเนี้ยค่ะ ได้มาจากสำนักปฏิบัติธรรมตอนนั้นไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ นะคะ แล้วพระอาจารย์เขาปลูกเงินไหลมาไว้ที่หน้าประตูเข้าสถานปฏิบัติธรรม ก็ขอมาประมาณ <laughs> 2 คืบณเวลานั้น เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันก็ต้นใหญ่ต้นโตแตกกิ่งแตกก้านเนี่ยค่ะ ตัดง่ายนะคะเนี่ยเวลาขยายพันธุ์ก็ตัดตรงเนี้ย ตัดไปตรงที่ข้อที่มีรากเนี่ยประมาณ1ข้อ2ข้อ แล้วก็เอาไปปลูกเขาก็เป็นแล้วค่ะ เงินไหลมานี่เป็นไม้มงคลที่ทำให้เงินเข้าบ้านโดยง่ายนะคะเนี่ยอันนี้ยอดนี้ก็ตัดได้แล้วนะเนี่ยแจกได้แล้วเนี่ยใครอยากได้เดี๋ยวเราจะแจกนะคะเดี๋ยวเราจะแจกให้ผู้ติดตามของช่องนี้เดี๋ยวสักครู่ให้มีเยอะๆก่อนให้มีเยอะๆก่อนให้ผู้ติดตามเยอะๆก่อน <laughs> นั่นแหละไม่ใช่กิ่งอะเรามีเยอะอยู่แล้วเนี่ยได้ไม่รู้กี่กิ่งเลยนะคะต้นนี้ด้วยนะคะต้นใหญ่นี้ด้วย ได้เยอะเพราะว่าพอเราตัดไปเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่เหมือนเงินอะพอได้มาใช้ไป เราก็ต้องได้มาใหม่อันนี้เป็นกฎธรรมชาติเพราะนั้นการปลูกไม้มงคลเนี่ยมันจะสอดคล้องมันจะล้อไปกับสถานการณ์ของเราเราปลูกไว้ที่บ้านนะคะเงินไหลมาตลอดแต่เราก็ต้องมีรายจ่ายใช่ไหมคะจ่ายออกไปแล้วเราก็ได้มาอันนู้นคือน้ำตกค่ะ เป็นน้ำตกปรับฮวงจุ้ยนะคะ <laughs> นี่ค่ะเป็นน้ำตกจำลองเสียบปลั๊กน้ำก็ไหลมีไฟด้วยถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยจะสวยมากเลย เสียงน้ำนี่ทำให้เราผ่อนคลายนะคะทำให้อารมณ์ดีแจ่มใส นะพออารมณ์แจ่มใสเซลล์ร่างกายก็แข็งแรงเพราะนั้นทำให้เราไม่ป่วยง่ายค่ะภูมิต้านทานดีค่ะ สวัสดีค่ะวันแห่งความสุขนะคะทุกวันของเราคือวันแห่งความสุขเป็นวันศุกร์ทุกๆวันค่ะ เช้านี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยเพราะเมื่อวานฝนตกอย่างแรงนะคะอันนี้เราจะมารายงานผล ความ ความคืบหน้าของการผสมพันธุ์ไม่ใช่การแต่งงานระหว่างกวักมรกตดำกับกวักมรกตเขียวนะคะเราเอาจับเข้ามาแต่งงานกันค่ะส่งเข้าหอ นี่ค่ะอยู่ในถังเดียวกันนะคะปลูกแบบโชโขดนะคะอันนี้คือโขดของกวักดำนะคะ ส่วนนี่ก็คือโขดของกวักเขียว นะคะนี่คือกวักเขียวนะคะเขาเกิดทายาทแล้วครั้งที่แล้วเราบอกเขาเกิดทายาทมา4หน่อ แต่ตอนนี้ทายาทเขาก็บานแล้วเขาก็โตแล้วค่ะแล้วเราก็พบว่าทายาทเขาก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เขาเลยไม่มีใครกลายพันธุ์นะคะอย่างเนี้ยกวักมรกตดำนะคะเนี่ยแม่เขาเนี่ยใบดำนะคะใบดำและทายาทเขาเนี่ยค่ะทายาทเขามี2กิ่งนะคะ นี่ค่ะออกมาแบบนี้ ใบอย่างนี้ก็คือ ไม่กลายพันธุ์นะคะเพราะว่าพอเขาโตเต็มที่เขาก็จะดำ เขาก็จะดำ ส่วนต้นนี้ ด้านนี้อันนี้คือกวักเขียวนะคะนี่คือหัวโขดของกวักเขียวเราปลูกแบบโชโขดค่ะเขาก็แตกหน่อเหมือนกันแล้วเขาก็มีทายาทมา2เช่นกันเนี่ยค่ะ ทายาทเขา2อัน2อันนี้นะคะ เนี่ยใบยังเขียวอยู่นี่ก็โตมาแบบเหมือนแม่ค่ะคือสีเขียวค่ะดูใบแล้วก็ไม่กลายพันธุ์นะคะก็ยังเป็นเขียวอยู่ นะต้นเขียวก็ออกมาเขียวต้นดำก็ออกมาดำ ไม่ยอมเหมือน อะไร <laughs> ไม่ยอมกลายพันธุ์ไม่ผสมสีไม่ผสมสีเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องเอาไม้ใบด่างมาปลูก นะคะมีอีกถางหนึ่งเราใช้วิธีเดียวกันเราทดลองนะคะถางนี้ ถางนี้เดี๋ยวเอานี้เก็บก่อนเอานี้ไปข้างหลังก่อน ค่ะถางนี้ก็ผสมพันธุ์จับเขาแต่งงานเหมือนกันเนี่ยค่ะนี่กวักมรกตเขียวนี่กวักเขียวอันนี้กวักมรกตดำเนี่ยค่ะนี่กวักดำเนี่ยค่ะใบดำกิ๊บใบดำกริบนะทายาทเขาเกิดมาเนี่ยค่ะทายาทใหม่เขาเนี่ยเรารอจนแก่เต็มที่แล้ว ก็ดำเหมือนแม่ นะคะนี่ดำเหมือนแม่ส่วนกวักเขียวเนี่ยกวักเขียว ทายาทเข้ามาเนี่ยค่ะทายาทเขาเนี่ยจะโตใหญ่หน่อยก็ออกมาเขียว <laughs> เหมือนแม่เช่นกันนะคะเนี่ยค่ะ ที่ต้นเขียวก็ออกมาเขียว นะคะนี่ค่ะนี่ทายาทเขานะคะบานแล้วเราก็รอจนกระทั่งบานคลี่ใบแล้วก็อ๋อเขียวค่ะเขียวนะคะทายาทเขียวนี่ค่ะนี่ทายาทเขียว ก็ออกมาเขียวนะคะอันนี้กวักดำกวักดำนี่ทายาทเขากิ่งนี้ ก็ดำแต่ที่เห็นก็คือต้นทายาทเขาจะสูงกว่าต้นแม่นะคะดูจะงามกว่าต้นแม่ นะคะต้นแม่เขาเนี่ยต้นเตี้ยๆเล็กๆแบบนี้ค่ะต้นแม่เขานี่เราซื้อหัวพันธุ์ มาจากแอป Lazada นะคะตอนเขามาน่ะ มีหัวประมาณนิ้วโป้มาแล้วมีหัวมีรากมาประมาณนิ้วโป้แล้วเราก็เอามาใส่ถางไว้แล้วก็รอจนกระทั่งหัวเขาใหญ่ เนี่ยนะคะ หัวเขาใหญ่ หัวใหญ่ แล้วเราก็จึงเอามาลงถางปลูกแบบโชว์หัวนะคะหัวเขาเนี่ยจะใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือหัวของกวักดำนะคะที่มาจากหัวแค่เท่านิ้วโป้นะคะส่วนกวักเขียวเนี่ย หัวมันอยู่ข้างล่างไปแล้ว <laughs> นะคะเอามาปลูกแบบนี้เขาก็แตกทายาทนะคะเนี่ยนี่คือต้นแม่ต้นแม่เขามีแค่นี้นะคะส่วนอีกสองหน่อเนี่ยทายาท แตกมาใหม่ปรากฏว่าก็สูงกว่าต้นแม่แล้วก็ดำเหมือนแม่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะลองเอาไม้ด่างมาเสียบไว้แล้วดูว่าทายาทเขาจะเป็นพันธุ์ด่างหรือไม่นะคะเนี่ยมันมีความสุขตรงการเลี้ยงเขานะคะส่วนใครอยากหากวักดำเอามาเลี้ยงลุ้นทายาทเอามาปลูกกับไม้ใบด่างเพื่อลุ้นทายาทที่เป็นกวักมรกตดำด่างอ่ะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสั่งจาก Lazada ค่ะลิงก์นี้ตรงปกค่ะราคาถูกด้วยค่ะ 30-40 บาทเอง ค่ะพามาดูอีกหนึ่งถางค่ะกระถางนี้เป็นกวักมรกตดำอย่างเดียวนะคะเอาดำมาใส่ถางไว้ค่ะมีสองหน่อ มีสองหน่อซื้อที่ซื้อมานะคะ แล้วเราปลูกกับไม้ใบด่างเลยค่ะดำเอาไม้ใบด่างมาเสียบไว้อันนี้คือสามกษัตริย์นะคะเป็นไม้มงคล พันใบด่างเราก็เอามาเสียบไว้เอามาปลูกแล้วเราก็รอดูว่าทายาทเขาที่เกิดใหม่ หน่อใหม่ จะกลายพันธุ์เป็นกวักมรกตดำด่างหรือเปล่า อันนี้ดูนะคะกอนี้ <coughs> กอนี้ตอนมาเนี่ยนี่คือต้นแม่เขานะคะ แม่เขามีประมาณเนี้ย 4-5 ใบต้นเล็กๆนะคะ 4-5 ใบนี้ซื้อมาจาก Lazada นะคะ ตอนมาหน่อเท่าประมาณหัวนิ้วโป้งมือแล้ว เราก็ปลูกไม่นานค่ะ เราเลี้ยงไม่นานเราก็ได้หน่อใหม่ นี่ค่ะ ได้ทายาท ทายาทเขาจะ สูงใหญ่กว่าตัวแม่เยอะเลย เนี่ยค่ะ ทายาทเขาก็จะใบด่างๆแบบนี้ นี่เกิดใหม่ยังโตไม่เต็มที่นะคะ รอดูว่าพอโตเต็มที่แล้วจะเป็นกวักมรกตดำด่างหรือเปล่า แต่มันก็ยาวมาเยอะแล้วนะเนี่ย ใบมันจะด่างๆลายๆนิดนึงนะคะ ยังไม่ดำกริบนี่แม่เขานี่จะดำกริบเลยนะคะ นี่คือหน่อแรกทายาท <laughs> เขาเรียกลูกคนโตใช่ไหมเนี่ยค่ะนะคะ เดี๋ยวรอดูหน่อใหม่ หน่อใหม่เกิดยัง นะคะหน่อใหม่ยังค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาไม้ใบด่างมาแปะๆไว้เอามาปลูกไว้ด้วยกัน อันนี้มันเป็นง่ายค่ะ สามกษัตริย์ ตัดยอดมาเสียบไว้มันก็เป็นละ แล้วมันก็แตกใบ ทีนี้เรามีหน่อใหม่ให้ลุ้นอีก นี่อีกกอหนึ่ง กอหนึ่ง นี่ค่ะ หน่อใหม่เกิดมาแล้ว นี่ นะคะ นี่ต้นแม่เขา ต้นแม่เขาก็จะใบดำกริบแบบนี้ และหน่อใหม่นี่ก็อวบพอสมควรนะคะเนี่ยแลว่าจะยาวอยู่ค่ะ จะยาวอยู่ยังโตไม่ถึง น่าจะยาวเท่าๆกับอันนี้ นะคะ เรารอลุ้นกันค่ะว่าไอ้หน่อใหม่อันนี้ <laughs> มันจะเป็นกวักมรกตดำด่างหรือเปล่า นี่คะ จากต้นแม่เนี่ย ต้นแม่มีมาอย่างนี้ ใบดำกริบนะคะ นี่คือหน่อลูก หน่อลูก รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่ามันจะกลายพันธุ์จะได้ผลไหมการปลูกเขากับไม้ใบด่างนะคะ มีอีกอันนึง อันนี้ เดี๋ยวเอาอันใหญ่ถอยไปก่อน อันนี้ เนี่ยค่ะ ตอนซื้อมาเขาจะต้นเท่านี้ ต้นเท่านี้เลยค่ะ ใส่ถังดำขนาด 4 นิ้วมา ต้นเท่านี้แหละค่ะ 30 หรือ 35 บาทเนี่ยจำไม่ได้ละ เนี่ยค่ะ เราเอามาเนี่ย เราก็เอาอันนี้คือพลูด่างนะคะ พลูงาช้างอะ่ะ เราก็เอามาเสียบไว้ อันนี้มันเป็นง่ายค่ะ เสียบเสียบแล้วก็ติด แล้วเราก็ รอให้ทายาทของ ต้นนี้โผล่ขึ้นมา นี่เป็นความสุขเล็กๆที่หาง่ายนะคะ มีเงิน 30 40 บาทก็หาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกนะคะพลูด่างหรือว่าต้นสามกษัตริย์ไม้ใบด่างเนี่ย ใครไม่มีแล้วอยากเลี้ยงกวักมรกตดำเพื่อลุ้นด่างเนี่ย เดี๋ยวเรารอให้ มันมีมากกว่านี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะแจกให้กับผู้ติดตามช่องนี้นะคะ ตามไว้นะคะ รอดูความเติบโต รอดู พัฒนาการของเขา นี่เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ วันวันหนึ่งก็นั่งเช็คอินอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มีเสียงน้ำตก เสียงน้ำตกนี่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ มีไม้มงคล โอ้ยไม้มงคลนี่มีเยอะเลย นี่ออมชมพูค่ะ ออมชมพูสีชมพูวิ้งวิ้งเลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ต้นเนี้ย ถ้าไปซื้อมาเนี่ยจะตกประมาณ 200-300 นะคะ กอใหญ่ขนาดนี้ แต่ที่เราซื้อมาเนี่ย 20 บาทค่ะ ใส่ถัง 3 นิ้วมา นี่เลี้ยงมาประมาณ 1 เดือนมันก็จะโตขนาดนี้ละ นี่ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซื้อจาก Lazada ค่ะ แอป Lazada มันจะมีหลายร้านมาก แต่บางร้านก็ต้นกระจิ้วเดียวไม่ค่อยตรงปก แต่ร้านเนี้ยตรงปกค่ะ เราซื้อมาหลายครั้งละ เนี่ยค่ะ ออมชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าใครอยากมีความสุขเลี้ยงต้นไม้ ใช้ถางเล็กๆ วางระเบียงวางอยู่คอนโดอยู่หอได้ค่ะ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ กลางคืนเขาจะให้ออกซิเจน วางในห้องนอนได้เลยค่ะ เราจะตื่นมาด้วยความสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ ออกซิเจนจากต้นไม้เนี่ยเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์นะคะ ดีกว่าไปเอาออกซิเจนจากท่อของหมอเนาะ ขอโฟกัส ต้นนี้หน่อยนะคะ เนื่องจากใบเขาสวยนะคะ ใบเขาสวยคลาสสิกเลยเป็นลายนะ เป็นไม้ใบ ที่ปลูกง่ายมากเลย แช่ในน้ำก็ได้เนี่ยค่ะ แช่น้ำเฉยๆเลยนะคะเนี่ย น้ำนี้คือน้ำอ่างบัวนะคะ นู่นนะคะ น้ำในน้ำตกนู่นแหละค่ะ เพราะว่า มันจะไม่มีคลอรีนแล้ว ตอนแรกเราก็สูบคลอรีน เปิดน้ำคลอรีน เปิดน้ำประปาแหละใส่ไว้นะคะ นานๆไปเนี่ยมันเริ่มมีตะไคร่มี เขาเรียกตะไคร่น้ำมี พืชน้ำเกิดขึ้นน่ะ แสดงว่าน้ำนั้นดีแล้วต้นไม้เกิดได้ เราก็เอามาใส่นี่ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไว้สักเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ใส่กระถางเขาเนี่ยเป็นกระถางที่ตอนเราสั่งซื้อต้นไม้ 20 บาทเขาใส่กระถางไซส์นี้มานะคะ เราเอาต้นไม้ออกไปใส่ถังใหญ่แล้ว แล้วเราก็เอากิ่งมันมาเสียบเสียบเสียบลงรูเนี่ยค่ะ เสียบลงรูไว้นะคะ แล้วก็แช่น้ำ นะคะ น้ำกับแก้วกาแฟนี่แหละค่ะ แช่น้ำเนี่ยเขาออกรากเห็นไหมคะ อันเนี้ย มันก็เป็นแบบ อินดี้หน่อยนึงคือมันคลาสสิกอ่ะ มันก็จะมองเห็นรากเขาเติบโตนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า ก้ามปูหลุด ภาษาชาวบ้านเรียกก้ามปูหลุด ชื่อเพราะเขาคือสายใยรักค่ะ มันเหมาะมากเลยที่จะเป็นสายใยรัก เพราะมันปลูกง่ายค่ะ ทำกิ่งหล่นไว้กับพื้นเนี่ยมันก็ไม่ตายนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะออกรากตามข้อ นะคะ รากเขาออกตามข้อนี่ค่ะ ซื้อมาน่ะกิ่งละจำได้ว่ากิ่งละ10 บาทนะคะ ตอนซื้อมานะคะ สั่งมาจากเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งกิ่งแบบเนี้ยค่ะ10 บาท ซื้อ5กิ่งเขาแถม1ได้มา6กิ่งแบบเนี้ยค่ะ นะคะ แล้วเราก็เสียบเสียบปักปักเสียบถางโน้นถางนี้ใส่ไว้แช่น้ำไว้ หลายเดือนผ่านไป โอ้โห เพียบเลยค่ะ นี่ค่ะ จะให้ดู กิ่งมันเลื้อยอ่ะกิ่งมันเลื้อยเราก็เลยเอามาใส่กระถางนี่เป็นกระถางกล้วยไม้นะคะ ซึ่งกล้วยไม้พอหมดอายุมันก็เฉาแล้วเราก็เอามันออกแล้วเอาถางมันมาใส่ เนี่ยค่ะ แขวนอยู่นี่ค่ะ แขวนไว้กับต้นไม้เลยค่ะงามมาก งามมากนี่ค่ะถางกล้วยไม้นะคะซึ่งกล้วยไม้มันหมดอายุแล้วนะคะ มันไม่ให้ดอกไม่ให้อะไรเราก็เอากิ่งมันมาใส่ถางไว้แขวนไว้เลยค่ะเขาเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะช่วยดักควันพิษนะคะแล้วก็แขวนไว้อย่างนี้แหละค่ะแล้วเขาก็โตของเขาเองงามของเขาเองนะคะ มันก็เป็นความสุขเล็กๆซึ่งเราหาได้นะ เนี่ยจากต้นที่แรกเลยน่ะ50 บาท5กิ่งแถม1ได้มา6กิ่งนะคะ ผ่านไปหลายเดือนอยู่ค่ะก็เสียบไปตัดยอดปักใหม่ไปแล้วก็กลายเป็นเยอะแยะจับไปได้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่คือพลูฉลุค่ะก็10 บาทเหมือนกันกิ่งหนึ่ง10 บาทกิ่งหนึ่งที่ซื้อมา ก็ ประมาณนี้อันนี้เอามาปลูกไว้ในถังรดน้ำอัตโนมัตินะคะเนี่ยค่ะแตกแล้วค่ะ แตกแล้วเนี่ยเราสามารถตัดแยกเอาไปปลูกใหม่ลงถังใหม่ได้อีกแล้วนะคะ นี่คือ พลูฉลุเป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ฟอกอากาศเหมือนกันค่ะ นะคะถ้าต้นใหญ่นี่ต้นใหญ่และรุ่นแรก เนี่ยค่ะ ใส่ถังใหญ่เลยถังเนี้ยหลายร้อยนะ300-400แหละนะคะถ้าไซส์เนี้ยจากต้นทุนเดิม10 บาท 10 บาทเองค่ะใส่ไว้ตั้งไว้เอาไว้ชมนะคะเนี่ยขยายพันธุ์ได้แล้วแหละเพราะว่าเนี่ยกิ่งเขายาวแล้วก็มีรากแล้วเนี่ยเราสามารถตัดรากออกไป ทำพันธุ์ใหม่ได้เลยค่ะนี่ออมชมพูเอ้ยไม่ใช่อันนี้ออมทองค่ะเดี๋ยวเราจะกำลังเอามาเปลี่ยนกระถางพอเขาใหญ่แล้ว เราก็เปลี่ยนกระถางค่ะเปลี่ยนถางแล้วก็ มันก็จะเพิ่มมูลค่าไปด้วยในตัวเลยเดี๋ยวเราจะไปปลูก บอนไซหรืองาช้างกิ่งใหญ่นะคะเดี๋ยวปลูกเสร็จจะเอามาให้ชมค่ะ